สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมนะครับที่ติดตามมงคลคาร์เซ็นเตอร์อุบลราชธานีนะครับวันนี้พบกับผมครับเป็นต่อมงคลคาร์เซ็นเตอร์กับอีกหนึ่งคลิปกับอีกหนึ่งคันที่ต้องบอกว่าเป็นรถครอบครัวน่าใช้อีกหนึ่งรุ่นนะครับก่อนหน้านี้ผมรีวิวในส่วนของ Hyundai เอช วัน ไปนะครับก็คันนั้นก็ต้องบอกว่าเป็นรถครอบครัวที่เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะครับเป็นเครื่องยนต์ดีเซลแล้วก็เบาะ วี ไอ พี เหมือนกันนะครับแต่ถ้าเป็นเครื่องยนต์เบนซินนะฮะที่สมรรถนะ คุณต้องบอกว่ามันคนละเกรดกันนะครับก็เหมือนกับเอา Accord มาเทียบกับ Altis อะไรอย่างนี้นะมันจะคนละคนละเกรดกันนะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้นะครับก็จะเป็นรถหลักสามล้านแหละนะครับแต่ตัว ฮุนไดก็จะประมาณล้านห้าล้านหกนะครับเพราะฉะนั้นเกรดตัวนี้ก็จะเป็นสมรรถนะที่ดีกว่าแน่นอนนะครับในเรื่องของ ตัวรถเรื่องของหน้าตาอะไรต่างๆเนี่ยผมก็ไม่ขอพูดเยอะนะผมพูดไปหลายคลิปแล้วก่อนหน้านี้ผมก็รีวิวไปแล้วสีขาวสีดำนะครับสองคันนำเสนอไปแล้วแต่ผมได้สีบรอนซ์เงินหรือว่าสีเทานะครับได้มาใหม่ ผมมองว่าสีนี้เป็นสีที่หนึ่งดูแลง่ายนะครับแล้วก็ดูสว่างหายากด้วยผมไม่ค่อยเจอนะครับส่วนใหญ่ก็เจอสีขาวนี่แหละสีขาวมุกนะฮะส่วนใหญ่นะครับคันนี้ได้มาก็ต้องบอกว่าเจ้าของเดิมนะท่านเป็นคุณหมอแล้วกันนะครับดูแลรถได้ดีมากนะครับโดยรวมรถสวยนะครับรถสวยรถปี สองพันเก้า นะครับก็เลขไมล์อยู่ประมาณแสนเก้านะครับถือว่าน้อยนะด้วยปีของเขาขนาดนี้ไมล์ไม่ถึง สองแสน ถือว่าดูแลรถได้ดีมากนะครับในเรื่องของหน้าตานะครับในเรื่องของ ไฟหน้านะครับที่เป็นโคม multi-reflector แบบนี้นะครับมีไฟ เลี้ยวไฟ โปรเจคเตอร์อะไรต่างๆสูงต่ำในโคมเดียวกันเลยนะครับโลโก้ขนาดใหญ่ที่เป็นเอกลักษณ์แบบนี้นะครับของทาง โตโยต้าเองก็ดูเป็นเอกลักษณ์ดีอยู่พอสมควรนะฮะอ่ะดูรอบคันกันหน่อยครับบอยก็ถือว่าสีนี้นานๆมาทีแหละอย่างที่บอกนะครับนะฮะ body สวยเลยนะฮะ body สวยแน่นอนเดี๋ยวดูรอบคันก่อนนะครับดูว่ามีตำหนิอะไรยังไงตรงไหนไหมนะครับเพื่อที่จะได้เห็นไปพร้อมกันแล้วถ้าเกิดท่านผู้ชมได้รับชมตรงนี้แล้วก็ ตัดสินใจง่ายขึ้นนะครับหรือจะหาข้อมูลเพิ่มเติมตรงนี้ก็ได้เลยนะครับ ตัวนี้เป็นเซ็นเซอร์สี่จุดนะครับเป็นเซ็นเซอร์ถอยให้สี่จุดนะครับด้านหลังประตูหลังเนี่ยนะครับถ้าเป็นตัว เขาเรียกว่าเป็นตัว เวลไฟนะครับถ้าเป็นเวลไฟก็จะเป็นไฟสองชั้นแบบขนาดใหญ่สีแบบจะเป็นสีใสนะแต่ตัวเอาผ่านก็จะเป็นสีแดงแบบนี้นะครับ ด้านหลังนะดูเบาะนะครับถ้าเบาะก็คือจะสามารถที่จะพับเลื่อนนะครับแล้วก็ยกขึ้นตามสไตล์โตโยต้านะครับเอกลักษณ์ของโตโยต้าด้านหลังพับเบาะขึ้นนะครับก็อันนี้หายบ่อยหายบ่อยนะครับไม่ใช่หายนะบางคนเขาจะถอดออกแล้วก็มาใส่ตรงนี้นะครับ ตรงในกระเป๋าตรงนี้มันจะมีซิปนะครับเก็บไว้ตรงนี้นะครับแต่ เพื่อที่จะพับง่ายนะครับแต่ตัวนี้ก็ยังอยู่ครบนะครับ แล้วก็ในเรื่องของพรมเม็ดกระดุมต่างๆก็ยังอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ใช้ได้เลยนะครับ โลโก้อะไรต่างๆยังอยู่ครบนะฮะด้านหลังประมาณนี้ประมาณนี้นะครับ โอเคไฟเบรกดวงที่สามเป็นทับทิมเลยนะ นะฮะเป็นไฟทับทิม แอล อี ดี นะครับอ่ะแน่นอนในเรื่องของความที่เป็น Alphard หรือว่า Vellfire อะไรก็แล้วแต่เนี่ยผมชอบในเรื่องของเทคโนโลยีเรื่องของประตูไฟฟ้า ปัญหาน้อยสุดก็โตโยต้านี่แหละนะครับเพราะว่าประตูไฟฟ้าเองเนี่ยนะครับค่อนข้างที่จะ smooth หลายครั้งที่ผมไปเจอแบรนด์อื่นแล้ว ทำให้หงุดหงิดนะครับไม่ว่าจะเปิดช้าบ้างเปิดแล้วมันดีดกลับบ้างนู่นนั่นนี่นะแต่โตโยต้าก็ต้องบอกว่าเป็นเป็นเจ้าตลาดเลยแหละในเรื่องของประตูสไลด์ไฟฟ้าแบบนี้นะครับขึ้นลงสะดวกแล้วก็ในเรื่องของเบาะอะไรต่างๆเองเนี่ยฮะเห็นไหมฮะปุ่มปรับอะไรเขาเยอะไปหมดเลยนะครับเป็น manual นะไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องไฟฟ้านี่อย่าดู smooth นิดนึงนะครับ ตรงแถวกลางก็เดินเดินเข้าไปสะดวกเบาะของ Toyota เองนะครับของ Alphard หรือว่า Vellfire อะไรต้องแล้วแต่ก็จะปรับเลื่อนอย่างนี้ได้นะครับนี่ ปรับให้มีพื้นที่แถวกลางนะครับเพื่อที่จะได้ เดินได้สะดวกนะต้องบอกว่าก็แล้วแต่นะครับเราสะดวกแบบไหนเนี่ยมีเบาะมีที่พักแขนให้สองฝั่งเอาที่วางแก้วขึ้นได้ด้วยนะครับตรงนี้แต่ต้องปรับตรงนี้มาก่อน ถอยมานิดนึงนะจะได้วางที่เปิดที่วางแก้วได้นี่วางแก้วแบบนี้นะครับก็ถือว่าสะดวกดีฮะ คันนี้สวยนะดูพรมดูพื้นนะฮะ <laughs> สวยเลยแหละ เทียบกับหลายๆคันเนาะ ออยก็เห็นอยู่ <laughs> นะซันลงซันรูปนะครับ moonroof ด้านหน้าซันรูปด้านหลังมีจอให้นะครับด้านหลังก็นั่งได้สามท่านนะครับโดยประมาณก็นั่งสบายๆหน่อยก็สองท่านแล้วกันนะครับก็เป็นรถเจ็ดที่นั่งแหละนะครับอย่างที่บอกไปเป็นรถครอบครัวเป็นรถ วี ไอ พี เป็นพรมวิเศษเป็นรถสามัญประจำบ้านไปแล้วเป็นรถประจำพ่อบ้านไปแล้วนะครับตอนนี้สิ่งหนึ่งที่อยากฝากท่านผู้ชมนะเวลาที่เปิดประตูรถใหญ่ๆอย่างเงี้ยนะฮุนไดก็แล้วแต่นะครับเวลาเราเปิดประตูบานใหญ่เงี้ยให้ระวังด้วยนะฮะระวังตรงนี้นะครับว่าบางทีฟุตบาทต่างๆมันทำมาแล้วไม่ไม่เท่ากันนะครับโดยมาตรฐานอาจจะคือส่วนใหญ่มาตรฐานของเขาเรียกว่าถนนความสูงเขามีมาตรฐานอยู่แล้วแหละแต่บางที่เขาทำสูงไงนะครับหรือว่ามีหมอนรองอะไรต่างๆระวังด้วยระวังด้วยตรงนี้นะครับ อ่ะด้านในสิ่งหนึ่งที่ย้ำตลอดว่าถ้ารถกลุ่มนี้นะครับถ้าเราได้ไปใช้งานในครอบครัว คนขับหรือว่าคุณพ่อบ้านเนี่ยนะครับจะรู้สึกไม่เหมือนคนขับรถนะครับนี่ฮะสิ่งอำนวยความสะดวกเบาะปรับไฟฟ้าอะไรต่างๆก็ให้มาเพราะฉะนั้นถือว่าเนี่ย memory เบาะก็มีเห็นไหม นะครับเป็น push start ด้วยนะครับ multifunction พวงมาลัยอะไรต่างๆมี cruise control ให้ก็ถือว่าเป็น option ที่ค่อนข้างที่จะ ในรถกลุ่ม วี ไอ พี แบบนี้ก็ก็ควรมีนะฮะก็สามล้านกว่า <laughs> มันก็ควรจะมีนะนะครับ คอนโซลคอนโซลไม่แตกนะครับท่านผู้ชมดูด้วยกันนะครับทางคอนโซลไม่แตกถือว่า สวยงามนะครับโดยสมัยนั้นนะครับต้องบอกว่า รถรุ่นไหนนะที่เป็นลายไม้นี่คือต้องพรีเมียมสุดๆเลยนะนะครับยุคนั้นก็ถ้าลายไม้เข้ามาใส่บนเฟอร์นิเจอร์อะไรก็แล้วแต่จะดู สวยขึ้นมาทันทีนะครับจะดูแพงขึ้นมาทันทีนะครับตัวนี้ก็เช่นกัน <coughs> อ่าลืมดูเลขไมล์อ่ะตัวนี้เป็นกุญแจ Smart Keyless นะครับยุคใหม่ๆก็จะเป็นแบบนี้แหละนะครับขออนุญาตสตาร์ทนิดหนึ่ง นะครับ อืมพวงมาลัยสวย อ่า เลขไมล์อยู่ที่แสนเก้าหมื่นหนึ่งพันกิโลนะครับแสนเก้าอย่างที่บอกไปก็ถือว่าใช้งานน้อยนะครับ เทียบกับปีของเขานะนะครับแอร์ดิจิตอลแอร์ออโต้อะไรต่างๆ ยังคงทำงานได้ปกติสวยเลยนะ moonroof เนี่ยผมชอบในเรื่องตรงนี้ แล้วก็เวลาปิดประตูไฟฟ้าอะไรต่างๆเนี่ยครับมีปุ่มปรับอยู่ตรงนี้นะครับ ก็สามารถกดจากสวิตช์ตรงนี้ได้เลย อืมค่อนข้างที่จะดู มันดูดีอยู่แล้วแหละนะครับสำหรับ Alphard Vellfire ในขออนุญาตปิดแล้วกันนะครับอยู่สองฝั่งนะครับ แล้วก็จะมีตัวปุ่มล็อกให้สามารถที่จะปิดได้นะครับ เปิดจากรีโมทก็ได้นะครับ โอเค เดี๋ยวดับเครื่อง แล้วก็เดี๋ยวไปดูห้องเครื่องกันนะครับคันนี้นะครับ อย่างที่บอกไปว่าเป็นเครื่องยนต์ สองพันสี่ร้อยซีซีนะครับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้าใช่ไหมนะครับ <laughs> ผมจำไม่ค่อยได้นะครับสอง อ่า สองจุดสี่ อ่าเขาเรียกว่า สอง เอ แซด เอฟ อี นะครับ สอง เอ แซด เอฟ อี โอ้คันนี้ไปจอดบนต้นไม้มาแน่เลยเนี่ย แต่ให้ดูว่าความสวยความเดิมนะครับ ก็มีเก็บงานมาบ้างแหละนะครับ รถหลายปีแล้วนะครับ แต่แน่นอนไม่มีชนหนักพลิกคว่ำแบบลูกใหม่เลยนะนะครับ เครื่องไม่เยิ้มนะครับ เครื่องยังดูสวยงามอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นเองในเรื่องของเครื่องยนต์นะครับ อันนี้สำคัญนะ เจ้าของเดิมดูแลค่อนข้างที่จะดีเลยแหละนะครับ สติกเกอร์ต่างๆอยู่ครบครับ เบอร์น้ำยาแอร์อะไรต่างๆอยู่ครบนะ คันนี้สวยงามนะครับ ย้ำราคากัน อ้าวยังไม่ย้ำสิ เพราะยังไม่บอกราคา ยังไม่ได้แจ้งราคาเลย <laughs> ราคาป้ายแดงนะครับ สามล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทแล้วกันนะครับ ถ้าเป็นตัว สามจุดห้า นะเป็นเครื่องยนต์ สามจุดห้า วี หก ที่นำเข้าโดย โตโยต้าก่อนหน้านี้ก็จะอยู่ที่ สามล้านเก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท สี่ล้านแล้วกันนะครับ สี่ล้านมีทอน แต่ตัวนี้นะครับเป็นตัว สองจุดสี่ นะครับ เครื่องยนต์ประหยัดน้ำมันกว่า นิยมมากในไทยนะครับ เพราะว่าเครื่องยนต์เองใช้ร่วมกับ Toyota Camry ได้ Toyota Camry เองนะครับ ไม่ใช่ Toyota Camry ถ้าเวลาที่เราไปหาอะไรนะครับในส่วนของเอาผ่านอย่าไปบอกว่าอะไรเอาผ่านนะได้บอกว่าอะไรเกี่ยวกับเครื่องยนต์นะอะไร Camry จะราคาถูกกว่า อันนี้แนะนำนิดนึงนะครับ เพราะฉะนั้นเองในเรื่องของอุปกรณ์อะไรต่างๆ จริงๆทุกวันนี้ก็ไม่ได้หายากอะไรมากมายนะ เข้าไปในเพจในกลุ่มก็ได้นะครับ เข้าไปก็พิมพ์ว่า Alphard Vellfire เอ เอช นะครับ A แล้วก็ H สองศูนย์ นะครับ จะเป็นรหัสรุ่นของเขาก็หาได้ไม่ได้ยากอะไรมากมายนะครับ คันนี้นะครับมงคลคาร์เซ็นเตอร์ขายอยู่ที่ แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ราคาประมาณ เก้าแสน แล้วกันนะครับ ไม่ถึงล้านก็ได้รถหรูๆนะครับ รถสวยๆระดับผู้บริหารแบบนี้นะครับ ผมเป็นรถประจำบ้านนะครับ แล้วถ้าครอบครัวไหนได้ได้ใช้เป็นรถคันที่สองคันที่สามเป็นรถไว้ท่องเที่ยวได้นั่งแล้วจะติดใจนะครับสำหรับรถ Alphard Vellfire นะครับ วันนี้ผมนะฮะเป็นต่อขอฝากเบอร์โทรไว้หน่อยแล้วกันนะ ใครที่อยากได้นะครับ เบอร์โทรนะครับ ศูนย์ เก้า ศูนย์ ห้า สอง หนึ่ง สี่ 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 นะครับ ศูนย์ เก้า ศูนย์ ห้า สอง หนึ่ง สี่ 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 เบอร์นี้ผมใช้เป็น ไอ ดี ไลน์ ได้เลยนะครับ สามารถที่จะแอดเข้ามาสอบถามเงื่อนไขต่างๆในการออกรถได้เลย วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับ มีรถอะไรที่น่าสนใจ ผมจะพามาชมอีกที วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ